แล้วสรุปมีแฟนแล้วจีบได้
อืม
ผมไม่ติดอะดิ
ถ้าถ้าเขามาจะบอกว่าเป็นน้องจากพิกกี้หรือว่าน้องจากไหนดีวะ
ไม่รู้ครับอันนี้คุณต้อง
ไอ้เหี้ยเราต้องนัดกันดีๆดี
เอ้าคุณนี่ก็แอบแซงแล้วเนี่ย
โอเค
ไม่ไปนะ
ไปไปไปรับไปรับ
ถ้าเสียงเขาบอกนะ
ไหนไหนไหนเธอเธอลองไม้กับซันดิ
คลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
คลิปนี้ คลิปนี้มีข้อเสียงนะคะที่ต้องใช้ที่ไม่เหมาะสมต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
ที่ไม่เหมาะสม ไม่ใช่ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด คนได้รับคำแนะนำ
เด็กต่ำอายุสิบแปดน้ำน้ำน้ำได้รับคำนี้นะ
อย่าลืมกดติดตามหนีว่าด้วยนะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องหลีมองกับน้องข้าวตัวด้วยนะฮะ
ถ้ามีถ้ามีแฟนแล้วเธอรับได้ไหมอะ
ป้าเป็นกิ๊กเลยป้า
โห โกโก้กลัว
เออเขากลัว
โอ้ป้าไม่สู้มือเลยอ่ะโอ้อะไรวะ
แต่ตั้งใจรับก็ได้อะ
มาน้ำพูดแบบนี้สิผัวเพอแล้วเจอกัน
ป๊าป๊าเราชื่ออะไร
มาป้าหนูซื่ออ้วนครับ
<laughs>
สีหล่อแล้วรวยมากแต่เล็ก
โอ้
แต่อย่างอื่นได้หมด
อะไรเนี่ย
เอามาให้น้องหามีให้ป้าไม่ใช่หรอ
เอาเป็นมีสำรองไหมลูก
ครับเอาเลยป้าหนูเหงามาก
ถ้าแฟนเราไม่อยู่เดี๋ยวเราโทรหาเอาไหม
จัดไปป้า
โหได้ครับได้ จัดไป
เธอครับ
เธอมีชู้ เขาสัมผัสได้ เขาฝัน
อะไรไม่มีกอดจุ๊บ
น่าจะมีแฟนแล้วล่ะพี่น่ารักขนาดเนี้ย
ดูออก
เท่ครับเท่ ชอบผู้หญิงแบบเท่ๆเลยแล้วแล้วจีบได้ไหม
จีบได้
แฟนพี่ไม่ว่าหรอ
เอาไหนบอกโอเคไงไหนบอกก็รับได้อะ
ถ้าใช่ไงก็ได้แต่แฟนคุณจะโอเคหรอ
ก็อยากให้เขารู้สิ
อุ้ยเขาก็ไม่น่าปล่อยให้คุณมานั่งคนเดียวนะผมเห็นคุณมานั่งคนเดียวตลอด ขอดูหน้าได้ไหมครับ
ไปเปิดครับ
เปิดดูกันสองคนได้ไหมครับ
เปิดอะไร
เปิดผ้าปิดปิดปากไงคุณคิดอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อ เปิดกันสองคนนึกว่าจะให้เปิดอะไรเนาะ
โอ้โห คุณคิดแล้วเนี่ยคิดเลยหรือเปล่าครับ
เขาจะหาว่ากูหื่นใส่เด็กปะวะ
แล้วสรุปมีแฟนแล้วจีบได้
อืม
ผมไม่ติดอะดิ อยากเห็นหน้าแฟนเธออะส่งส่งรูปให้ดูหน่อยดิ
ไม่มีรูปอะแต่ตอนนี้เขาใส่หน้ากากเหมือนกันเนี่ยแต่งตัวเหมือนกันเลย
ใครเขาปล่อยแฟนอยู่คนเดียววะมาเข้าประเทศมาแล้วทำไมไม่มาหาแฟน งงจริงนะ ถ้าเป็นเขาเขาเข้าประเทศมาแล้วแฟนยังอยู่ในประเทศเขาก็คงมาหา เดี๋ยวนี้เลือกที่แยกไปฟาร์มเนี่ยเหรอ
ใช
ก็คือป่กติก็ฟาร์มใครฟาร์มมันเนี่ยเหรอ ไม่ได้ไปด้วยกัน
ใช่มันเสียเวลาไงฟาร์มด้วยกันแล้วมันเสียเวลาถ้าถ้าเขา
ไม่หมายถึงก็ฟาร์มแบบเขาไงที่ไปกับเธออะแล้วก็แบบ
ก็มีมีอย่างนั้นก็มีอยู่แต่เขามีรถสิบคันอะกี่คันไม่รู้อะแต่เกินสิบกว่าคันอะ
แยกกันอะไรเงี้ย เหี้ย โอ้ เหี้ยได้ไงน่ากลัวว่ะเจ๊
เวลามันเลยไม่ตรงกันอะ
มีแค่ห้าคันเอง
ก็ก็มีเท่ากัน
ใช่ไงเขามีเท่าเธอเขาฟาร์มเสร็จพร้อมเธอไงเป็นไง เฟี้ยวจัดเธอติดจีบใครไม่ค่อยเป็นอ่ะ ปกติก็ไม่ค่อยเข้าหาใครอยู่แล้ว
เอาแล้ววันนี้คิดไงเดินมาหาเขา
แต่เห็น ก็เห็นเธอนั่งคนเดียวมาหลายวันแล้วแล้วเขาก็เจอเธอนั่งอยู่ตรงที่เดิมอะตรงบนโต๊ะอะวันนี้รอบที่สามละ เขาเห็นเธอมาคนเดียวตลอดไงเขาก็คิดว่าเธอน่าจะยังไม่มีแฟนเขาก็เลยไปคุย ปกติมีคนมาคุยไหม
ไม่มีนะไม่ค่อยมีคนมาทัก
แต่งตัวน่ารักเกินกันเงี้ย
เออน่าจะแบบปิดหน้าปิดตา
ดีแล้วจะได้ไม่ต้องมีคนมายุ่งมีแค่เขาคนเดียวก็พอ
อีเหี้ยเด็กแม่งน่ารักว่ะเพลงอะไร
มีเพลงอยากให้ฟังอะ อยากฟังเพลงที่เขาร้องปะโดนเพื่อนบังคับไปทำเพลงก็เลยอยากให้ฟังเฉยๆอย่างแบบเขาน่าร้องเพลงได้หรือเปล่า
อ่ะอ่ะลองส่งมาก็ได้
เขาส่งให้ละลองฟังเลย แล้วคอมเมนต์หน่อยว่าเป็นไง เป็นแค่คนคนเดียวที่รักเธอเพียงที่ฉันนั้นดูแลเธอไม่ได้
อ๋อ เอ้ยพออยู่ได้อยู่
ไม่หรอถึงท่อนเขาแล้วเหรอ
ใช่เขาข้าม
เอ้า ทำไมข้ามอ่ะ
ข้ามไปก็ได้ยินเสียงเลย เออใช่มันอยู่ในหัวมันถามว่าทำอะไรอยู่เขาก็บอกว่าอยู่เทรนนิ่งถามเล่นกับใคร เขาเลยบอกเล่นกับเพื่อน
แล้วแฟนได้เจอในพิกกี้เหรอหรือว่า
ใช่คนคนนี้คนนี้โลโลในพิกกี้
ก็คือเคยเป็นแฟนกันที่อื่นมาด้วยถูกปะ
ไม่ไม่เจอกันในพิกกี้แหละเดี๋ยวก่อนนะถ้าถ้าเขามาจะบอกว่าเป็นน้องจากพิกกี้หรือว่าน้องจากไหนดีวะ
ไม่รู้ครับอันนี้คุณต้อง
ไอ้เหี้ยเราต้องนัดกันดีๆดี
เอ้าคุณนี่ก็แอบแซงแล้วเนี่ยก็บอกว่าเป็นน้องเขาก็ไม่ต้องพูดไง
บอกว่าเป็นเป็นเป็นน้องที่รู้จักนานแล้วเออบอกอย่างนั้น
บอกว่าน้องรู้จักตั้งแต่วัดอ่ะ
แล้วทีนี้น้องน้องชวนมา training อย่างนี้เนอะ
เอ้ยมันมันกดวาร์ปยังไงนะเธอ
เขาก็เงียบไงเพราะว่าเจอในประเทศเขาก็จับเสียงเขาไม่ได้หรอก
ทับ ที พีดับเบิลยู ไม่ไม่ถ้าถ้าเจอถ้าเจอในประเทศอะมันจะแปลกๆไงเหมือนเธอตามเรามาจากพิกกี้นึกออกไหมจะจะเรียกว่าซันนะ
เขาไม่พูด โอเค
โอเค
ไม่ไปนะ
ไปไปไปรับไปรับ
ถ้าเสียงเขาบอกนะ
ไหนไหนไหนเธอเธอลองไม้กับซันดิเขาโดนมันตีหัวสองรอบแล้วเนี่ย
Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me. Turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me.
อีสัส
Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face.
เก็บ
Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away.
อุ้ย เออ
Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame.
คือ
All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
เออตาย
โอ้
หนูชื่ออะไรครับลูก
เมอรี่ฟินิกซ์ครับ
เข้ากันเลยเหมยลี่หลีม่อมามามีเป็นมามีชั่วคราวได้ไหมครับลูก
ทำไมมามิต้องเป็นไม้ชั่วคราวอ่ะมามิทิ้งป้าหนูเหรอ
ป้าป้าเหมยมาคุยกับกับมีใช่ไหม
นี่
อ่าแต่ว่ามีมีแฟนอยู่แล้วไง มีก็เลยถามป้าหนูว่าป้าหนูโอเคหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ป้าป้าโอเคหรือเปล่า
ป้าโอเคครับ
โอเคไม่ติดผมก็ไม่ติดเหมือน
โอ
เออ
กันครับ
เค
มีไป training กับป้าหนูอ่ะ แล้วป้าหนูก็ ไปเล่น training กับแฟนแฟนแฟนของมีด้วยอ่ะ
สวย หนูทำมั่ง
ไม่มี
รู้หาผัวสำรองแป๊บ
กอดเลย
ก็คิดถึงไงเธอไม่เข้ามากี่วันแล้วอ่ะ
สองวันเอง
เน่เน่
เธอมีคนดีด
พูดเหมือนตอนเขาไม่อยู่แต่ยังไม่มีเนาะ
มันไม่มีไงอื้อ
มากอดดีๆดิ
ไม่
อืมเดี๋ยวจับกดแม่ง
ไม่
ขึ้น
ไม่เอา
ขึ้น
ไม่ขึ้น นี่ปฏิเสธด้วย
ขึ้น จะขึ้นดีๆไหมฮะ
ไม่
เขาหยอกเล่นเขารักเธอคนเดียวขึ้นมา
ไอ้หม้อแม่งเล่นเชิงใส่กู คือกูไม่ได้เข้าประเทศมาสองวันคือกูติดงานโอซีใช่ไหมมันบอกว่ามีคนไปทักมันแล้วมันก็คุยเล่น เพื่อให้กูหึงแล้วเข้ามาคิดว่าไง เนี่ยแล้วพอเข้ามามันก็บอกว่าหยอกเล่น
ยังยังไม่ไป
แม่งหยอกเล่นหรือพูดจริงก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ถึงแหละ
ไม่มีอยู่กับพี่เบียร์ถามพี่เบียร์ดิ
ใช่ใช่ใช่อยู่ด้วยกันตลอด
เออสิโป้
ตัวอยู่พักผ่อนถ่ายรูปอยู่ไข่โอ้โห
เออมึงไปเอารูปที่ไหนมาลง
ตอแหล
เออดูดิเส้นเลย
อันนี้คือใช้บ่อยใช่ไหม
อันนี้คือสาวถ่ายให้ใช่ไหม
นี่ลุงลุงลุงใช้บ่อยใช่ไหมที่แบบว่าอยู่กับสาวที่โซนพักผ่อน
นี่ไงนี่ไงตัวตึงดงข้าวมาแล้วนี่
โอ้หนู หนูอย่าเอาความชั่วของบ้านนี้ไปใช้
โอเคมามา
ไม่ตอบนะไอ้แก่เดี๋ยวกูทิ้งทะเลแม่ง
ไหนไหนไหน
อะไรนะเธอ
วนลูปเลยพี่หม้อ
ใครถ่ายให้
มีตังค์ถ่ายให้ครับ
เขามี Facebook กับ TikTok ด้วยนะเผื่อไม่รู้ฝากไปตำกั้นด้วยจุ๊บมั่ว
สำหรับใครนะคะที่อยากจะซื้อกาแฟให้นะคะ ก็สามารถกดได้ตรงนี้เลย